จันทกินรีชาดกอานุภาพรักนิรันดร์ที่มาและก็มูลเหตุของเรื่องนะคะจันทกินรีชาดกนี้นะคะอยู่ในขุททนิกายชาดกค่ะปกิณกะนิบาตถูกอ้างถึงไว้ในธรรมบทภาคที่หนึ่งยมกวรรคนะคะเรื่องนันทเถระวัตถุว่าพระพุทธองค์เนี่ยทรงปรารภพระมารดาพระราหุลหรือพระนางพิมพายโสธราจึงตรัสเล่าเรื่องนี้ค่ะความย่อว่าเมื่อพระบรมศาสดาประทับนั่งเสวยพระกรยาหารในพระราชนิเวศของพระราชบิดาได้ทรงแสดงมหาธรรมปานชาดกอันเสวยเสร็จแล้วก็ทรงมีพระพุทธประสงค์เสด็จไปที่พระตำหนักของพระมารดาของพระราหุลแล้วสรรเสริญคุณของพระนางแสดงจันทกินนรชาดกจึงโปรดให้พระเจ้าสุทโธทนะพุทธบิดาถือบาตรเสด็จไปยังพระตำหนักของพระนางพิมพายโสธราพร้อมกับพระอัครสาวกทั้งสองครั้งนั้นนางรำของพระนางนะคะสี่หมื่นนางเนี่ยอยู่พร้อมหน้าในบรรดานางรำเหล่านั้นที่เป็นนางกษัตริย์ราชกัญญามีอยู่ถึง หนึ่งพันเก้าสิบ นางพระนางพิมพาครั้นทราบข่าวเสด็จมาของพระตถาคตเจ้าจึงรับสั่งให้นางรำทั้งนั้นนุ่งห่มผ้าย้อมน้ำฝาดกันให้หมดนางรำทั้งปวงก็ปฏิบัติตามนั้นพระบรมศาสดาเสด็จมาถึงพระตำหนักประทับบนพระแท่นที่เตรียมไว้แล้วพวกนางรำทั้งปวงต่างร้องไห้ไปด้วยกันทำให้มีเสียงปริเทวนาการอื้ออึงไปหมดแม้พระนางพิมพามารดาพระราหุลก็กันแสงให้เมื่อทรงบรรเทาความเศร้าโศกได้แล้วก็ถวายบังคมพระบรมศาสดาด้วยความเคารพนับถืออย่างที่มีในพระราชาครานั้นพระเจ้าสุโธทนะพุทธบิดาทรงปรารภคุณความดีของพระนางพิมพาจึงตรัสเล่าถึงคุณความดีของพระนางโดยประการต่างๆเป็นต้นว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญสะใภ้ของโยมครั้นสดับข่าวว่าพระองค์ทรงนุ่งห่มผ้าย้อมน้ำฝาดก็นุ่งห่มผ้าย้อมน้ำฝาดด้วยครั้นสดับข่าวว่าพระองค์เลิกทรงมาลาเป็นต้นก็เลิกทรงมาลาด้วยครั้นสดับข่าวว่าพระองค์ทรงเลิกบรรทมเหนือยี่ผู้อันสูงใหญ่ก็บรรทมบนพื้นธรรมดาด้วยในเวลาที่พระองค์ทรงผนวดแล้วนางยอมเป็นหญิงม่ายมิได้รับบรรณาการที่พระราชาอื่นๆส่งมาเลยนางมีจิตมิได้ห่างเหินในพระองค์ถึงเพียงนี้เทียวพระบรมศาสดาตรัสว่ามหาบพิตร การที่นางเป็นผู้มีความรักมีจิตไม่ห่างเหินในอัตมาไม่ใยดีในผู้อื่นในอัตภาพสุดท้ายของอาตมาในบัดนี้ไม่น่าอัศจรรย์เลยนางแม้เกิดในกำเนิดเดรัจฉานก็มีจิตไม่ห่างเหินในอัตมาไม่ใยดีในคนอื่นมาแล้วเมื่อท้าวเธอตรัสขอร้องจึงตรัสเล่าเรื่องอดีตถวายเนื้อเรื่องที่พระพุทธองค์ทรงตรัสเล่านะคะถวายพุทธบิดามีความว่าอตีเตในอดีตการนานมาแล้วครั้งพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติณเมืองพาราณสีพระโพธิสัตว์ถือกำเนิดเป็นกินนรอยู่ในป่าหิมพานต์คือมีภรรยาชื่อว่าจันทาอยู่กันมาด้วยความผาสุกที่ภูเขาเงินชื่อจันทบรรพตต่อมาพระเจ้าพรหมทัตทรงมอบราชสมบัติให้แก่พวกอมาตย์แล้วก็ทรงนุ่งห่มผ้าย้อมน้ำฝ่าสองผืนสอดใส่พระเบญจาวุธครบถ้วนเสด็จเข้าไปยังป่าหิมพานต์ตามลำพังพระองค์เสวยเนื้อที่ทรงล่ามาได้เป็นพระกระยาหารเสด็จท่องเที่ยวไปในไพรวันจนถึงลำธารสายน้อยแห่งหนึ่งแล้วเสด็จทวนน้ำขึ้นไปจนถึงต้นน้ำซึ่งเป็นที่ที่เหล่ากินนรที่อยู่ณจันทบรรพตลงมาเล่นน้ำกันแต่ไม่ได้ลงมาในฤดูฝน ต่อเมื่อถึงฤดูร้อนจึงลงมากันครานั้นจันทกินนรโพธิสัตว์พาจันทกินรีผู้ภรรยาลงมาจากภูเขาทางลูบไล้ของหอมในที่นั้นๆกินเกสรดอกไม้นุ่งห่มแผ่นดอกไม้กรองโหนชิงช้าเถาวัลย์เล่นพลางขับร้องด้วยสำเนียงที่ไพเราะลงมาจนถึงลำธารน้อยนั้นหยุดอยู่ที่คุ้งน้ำแห่งหนึ่งแล้วก็โปรยดอกไม้ลงไปในน้ำลงเล่นน้ำกันแล้วขึ้นมานุ่งห่มแผ่นดอกไม้กรองจัดแจงแต่งที่นอนด้วยดอกไม้เหนือหาดทรายอันมีสีดั่งแผ่นเงินนั่งบนที่นอนแล้วหยิบขลุ่ยขึ้นมาเป่าเสียงเจ้ยแจ้วไพเราะจับใจฝ่ายจันทากินรีก็ยืนฟ้อนรำด้วยมือที่อ่อนช้อยพลางขับขานเพลงอันไพเราะอยู่ใกล้ๆผู้เป็นสามีพระราชาสดับเสียงร้องของกินนรกินรีนั้นจึงทรงย่องเข้าไปจนใกล้แล้วก็แอบทอดพระเนตรดูครั้นเห็นจันทากินรีเข้าก็เกิดพระทัยปฏิพัทธ์ในตัวนางทรงดำริว่าจำต้องยิงกินนรให้สิ้นชีวิตแล้วจะได้อยู่ร่วมอภิรมย์กับนางกินรีครั้นดำริแล้วก็ทรงยิงกินนรโพธิสัตว์กินนรได้รับความเจ็บปวดถึงกับพร่ำเพ้อว่าจันทาเจ้าเอ๋ยชีวิตของพี่ใกล้จะขาดอยู่แล้วพี่กำลังเมาเลือดแม่จันทาจ๋า พี่เห็นจะละชีวิตไปในวันนี้แหละลมปราณของพี่กำลังจะดับชีวิตของพี่กำลังจะจมความทุกข์ระทมกำลังเผาผลาญหัวใจพี่พี่ลำบากยิ่งนักความสุขของพี่ครั้งนี้เป็นความสุขยิ่งใหญ่กว่าความสุขอื่นเพราะเหตุแห่งเจ้าจันทาผู้จะเศร้าโศกถึงพี่โดยแท้พี่กำลังจะเหี่ยวแห้งเหมือนต้นหญ้าที่ถูกทิ้งไว้บนแผ่นหินร้อนเหมือนต้นไม้ที่รากขาดพี่กำลังจะเหือดหายเหมือนแม่น้ำที่ขาดห่วงน้ำตาของพี่กำลังหลั่งไหลเหมือนน้ำฝนตกลงที่เชิงเขาไหลไปไม่ขาดสายพระมหาสัตว์นอนคร่ำครวญอยู่บนที่นอนดอกไม้นั่นเองแล้วชักดิ้นสิ้นสติลงแม้พระราชาก็ยังประทับอยู่ที่เดิมส่วนจันทากินรีนั้นเมื่อสามีรำพันถึงตนอยู่ก็เผลอตัวด้วยความยินดีมิได้รู้ว่าสามีถูกยิงครั้นเห็นเธอนอนดิ้นสิ้นสติไปก็พิจารณาดูเห็นเลือดไหลออกจากปากแผลก็ไม่อาจอดกลั้นความเศร้าโศกที่แรงกล้าในสามีสุดที่รักได้จึงร่ำไห้ด้วยเสียงอันดังฝ่ายพระราชาครั้นเห็นกินนอนแน่นิ่งไปก็เข้าพระทัยว่าตายแล้วจึงได้ปรากฏพระองค์ออกมานางจันทากินรีเห็นเท้าเธอแล้วถึงกับตัวสั่นด้วยคิดว่าสามีสุดที่รักของเราคงถูกโจรผู้นี้ยิงเอาแล้วจึงบินหนีไปยืนอยู่บนยอดเขาพลางบริพาทเท้าเธอว่าท่านเป็นคนบาปจริงแท้ที่มายิงสามีสุดที่รักของข้าขอให้มารดาและชายาของท่านได้รับความเศร้าโศกในดวงใจเหมือนกับข้าที่เศร้าโศกถึงสามีและขอให้มารดาและชายาของท่านอย่าได้พบเห็นลูกชายและสามีอีกต่อไปเลยท้าวเธอสดับดังนั้นจึงตรัสปลอบใจนางว่าอย่าเศร้าโศกเสียใจไปเลยเธอจักได้เป็นมหาเหสีของเรามีเหล่านารีเคารพนบนอบอยู่ในราชสกุลนางจันทากินรีได้ฟังดังนั้นจึงตอบไปว่าชะชาเจ้าราชบุตรเอ๋ยถึงแม้ว่าข้าจะต้องตายก็ยอมแต่จะไม่ขอยอมเป็นของท่านผู้ฆ่าสามีของเราผู้ไม่มีความผิดเพราะต้องการตัวข้าเมื่อได้สดับดังนั้นพระราชาถึงกับหมดความเสน่หาตรัสตอบไปว่าแม่นางกินรีผู้ขี้ขลาดรักแต่จะอยู่รอดเชิญเจ้าไปป่าหิมพานต์กินกฤษณาและกะลำพักเถิดสัตว์ป่าอื่นๆคงจะยังยินดีเจ้าหรอกตรัสแล้วก็เสด็จจากไปอย่างหมดเยื่อใยนางจันทากินรีเห็นพระราชาเสด็จจากไปแล้วก็ลงมากอดพระโพธิสัตว์สามีอุ้มขึ้นไปวางไว้บนพื้นยอดเขายกศีรษะไว้บนท่อนขาพลางร่ำไห้สะอึกสะอื้นรำพันไปต่างๆว่าพี่กินนอนเจ้าขาภูเขาเหล่านั้นซอกเขาเหล่านั้นและถ้ำเหล่านั้นก็ยังอยู่เหมือนเดิมเมื่อน้องไม่เห็นพี่ในที่นั้นๆจะทำอย่างไรเล่าพี่จ๋าพี่กินนอนเจ้าขาเมื่อน้องไม่เห็นพี่ที่แผ่นผาอันลาดด้วยใบไม้อันเป็นที่น่ารื่นรมซึ่งพวกมฤคร้ายไม่กล้ำกลายถึงจะทำอย่างไรเล่าพี่จ๋าพี่กินนอนเจ้าขา เมื่อน้องไม่เห็นพี่ที่ลำธารซึ่งมีน้ำใสไหลเอื่อยๆมีกระแสดาดาษไปด้วยดอกโกสุมจะทำอย่างไรเล่าพี่จ๋าพี่กินนอนเจ้าขาเมื่อน้องไม่เห็นพี่ที่ภูเขาหิมพานต์ภูเขาคันธมาศที่สูงตระหง่านยามมีสีเหลืองอารามยามมีสีแดงยามมีสีขาวเป็นที่ดาดาษไปด้วยยาต่างๆเป็นถิ่นที่อยู่ของหมู่เทพเจ้าที่อยู่ของพวกกินนอนจะทำอย่างไรเล่าพี่จ๋านางกินรีพร่ำรำพันต่างๆนานาพลางลูบไปที่อกของกินนอนสามีรู้สึกยังอุ่นอยู่จึงรู้ว่าจันทกินนอนยังมีชีวิตอยู่คิดว่าจะต้องยกโทษเทวดาแล้วให้ชีวิตแก่สามีคืนมาคิดแล้วจึงกล่าวขึ้นว่าเทพเจ้าที่ชื่อว่าโลกบาลผู้ทำหน้าที่ดูแลรักษาโลกไม่มีเสียแล้วหรือไรหรือหนีหายไปหมดหรือว่าตายไปหมดแล้วจึงไม่มารักษาสามีสุดที่รักของข้าพเจ้ากันด้วยอำนาจความโศกของนางกินรีทำให้ร้อนถึงอาจของท้าวสักกะขึ้นทันใดท้าวเธอจึงสอดส่องทิพเนตรดูเหตุภัยก็แจ้งประจักษ์ในข้อเงื่อนจึงเสด็จเคลื่อนจากเทวโลกแปลงพระองค์เป็นพราหมณ์ถือคนโทน้ำมารดลงบนร่างของพระมหาสัตว์ทันใดนั้นเองพิษลูกศรก็หายเป็นปลิดทิ้งแผลหายเรียบสนิทแม้รอยที่ถูกยิงก็ไม่ได้ปรากฏพระโพธิสัตว์สบายแล้วก็ลุกขึ้นได้จันทากินรีเห็นสามีหายจากโรคภัยก็แสนจะดีใจหมอบลงไหว้แทบเท้าสักกะแล้วกล่าวขอบพระคุณที่ได้ช่วยรดน้ำอมฤตจนสามีหายจากอาการบาดเจ็บทำให้ตัวเองและสามีได้อยู่ด้วยกันอีกท้าวสักกะได้ประทานโอวาทแก่ทั้งคู่ว่าต่อจากนี้ไปอย่าได้ลงจากจันทบรรพตไปยังถิ่นมนุษย์อีกจงอยู่กันบนเขานี้เท่านั้นครั้นแล้วก็ได้เสด็จกลับทิพวิมานพระบรมศาสดาครั้งตรัสเล่าเรื่องนี้จบแล้วทรงสรุปว่าพระราชาในครั้งนั้นได้มาเป็นพระเทวทัตท้าวสักกะได้มาเป็นพระอนุรุทธะจันทากินรีได้มาเป็นมารดาของราหุลส่วนจันทกินนรก็คือพระองค์เองดังนี้มาดูสาระที่ได้จากชาดกนะคะอันภรรยาผู้สมควรได้รับยกย่องว่าเป็นผู้ประเสริฐเป็นยอดภรรยานั้นคือภรรยาที่ซื่อสัตย์จงรักภักดีต่อสามีไม่เสื่อมคลายมีความรักมั่นคงไม่เปลี่ยนแปลงแม้สามีจะสิ้นชีวิตไปก็ไม่หวั่นไหวไปตามอารมณ์แม้สามีจะอยู่ห่างไกลก็ครองตัวครองใจไว้มั่นคงไม่คิดเป็นอื่นแม้จะมีสิ่งล่อใจเป็นยศศักดิ์หรือทรัพย์สินมหาศาลก็ไม่ยินดีความรักของภรรยาผู้ซื่อสัตย์ย่อมเป็นความรักที่เป็นอมตะเสมอต้นเสมอปลายไม่มีอะไรมาทำให้หวั่นไหวเปลี่ยนแปลงได้ภรรยาผู้ร่วมสุขร่วมทุกข์ไม่ทอดทิ้งกันยามยากไม่ตีจากยามอับจนจัดเป็นกัลยาณมิตรของสามีที่สามีพึงให้เกียรติยกย่องให้ความสำคัญเพราะมิใช่จะหาได้ ง่ายๆนักในโลกปัจจุบันอำนาจความซื่อสัตย์ความจงรักภักดีและความห่วงหาอาทรในสามีนั้นมีพลังมีอำนาจทำให้พ้นเหตุเภทภัยและทำให้มีความเกษมสวัสดีได้อย่างน่าอัศจรรย์ประสบการณ์เช่นนี้ค่ะย่อมประจักษ์แก่ภรรยาผู้มีคุณความดีดังกล่าวสมบูรณ์มาแล้วด้วยกันค่ะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับผู้จัดด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปดีๆมาให้ท่านได้รับชมรับฟังกันค่ะ